เรากำลังมาล่องอยู่ในแม่น้ำเซนต์ลอลเอนซ์นะครับเรากำลัลงจะอันนี้ก็คือทาวส์นไอแลนด์ะนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทาวส์นไอแลนด์นชั่นนชั่นอนลพาร์คนะครับแม่น้ำที่เห็นนะั่นก็คือเป็นแม่น้ำลอลเอนซ์นะครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่างแคนาดากับสหรัฐอเมริกาภาพที่เห็น นี่เป็นฝั <laughs> ่งของแคนาดานะครับซัสเซนตันก็คือต้นกำเนิดของสเนตันซึ่งน่าสนใ